มื้อนี้ติดตามชีวิตของช่าง ชีวิตซ่างหล่อยซ่างเคน ติดตามชีวิตเราตั้งแต่มื้อเราขุดมัน ไปขุดมันอยู่ทางภูน้อย บาง2-3มื้อหั่น ติดตามชีวิตซ่างหล่อยครับติดตามชีวิตซ่างหล่อย <laughs> มื้อนี้เบิ่งเพิ่นซ่อมรถอีแต๋น ให้กับช่างบัดผู้กอง ติดตามเบิ่งซ่างหล่อย ผู้ใดสนใจ ในฝีมือในสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดผ่านมา ก็คอมเมนต์ให้เพิ่นนำ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง ฝีมือซ่างหล่อยครับซ่างหล่อย เพิ่นอยู่หนองแคนน้อยหนองแคนน้อยตำบลมุขลาเฮานี่ล่ะ แคนน้อยตำบลมุขลาอำเภอเลิงทาเฮาซ่างหล่อย รู้จักดีเพิ่นเอิ้นว่าซ่างหล่อย ฝีมือชั้นสูง ช่าง จบมาแต่โดน จบมาแต่ไสเรียนจบมาจาก
อุบล
จบเป็นช่างจบมาจากอุบลบ่
แม่น
โอ้ จบมาหลายปีแล้วมัน
ปี39
โอ้จบมาแต่ปี39โอ้หลายปีเหลือเกิน ชีวิตช่างในประกอบมาอาชีพนี้มาหลายปีแล้วเนาะ
ประมาณนี้ละ
เฉพาะฝีมือมันเรียนจบมาแต่โดนเฉพาะฝีมือดีเนาะ
มันจะไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆนะชีวิตช่างเนาะ ว่ากันมื้อนี้มาเยี่ยมชมช่าง ให้เฮ็ดแล้ว รถลูกค้าก็ให้มันแข็งแรงแข็งแรงทุกคัน ขี่ซ่อมแล้วแต่ละคันให้ขี่ได้คันละ10 ปี20 ปีจึงค่อยมาซ่อม <laughs> นั่นคือจังแม่นฝีมือซ่างหล่อย <laughs> ซ่อมคันหนึ่งนี่ให้ได้10 ปี20 ปีจึงค่อยมาซ่อมนะ
โอ้ บ่คือเว้ย
เสียหยังมันก่อนนี่
ปล่อยดี
ถอยดีโอ้ยบ่รู้เรื่องแล้วข่อยบ่แม่นช่าง <laughs> แล้วจากขุดมันมาบ่ทันพอ2มื้อ ฟ้าวคักเนาะฟ้าวนำรถเนาะ
แน่นอนค่าอะไร
ลูกค้าหลายวะ ไอ้เห็นหัวรถคันนี้ไหมช่าง คันนี้ไหมเดี๋ยวมาเบิ่งนำข่อยมาเบิ่งฟ้าวมาเบิ่งนำข่อยก่อนจ้ะนี่ ข่อยสนใจไหมมันบ่คือหมู่ <laughs> มันบ่คือหมู่นี่ไหม หัวมันแม่งคือบ่อยู่ทางอันมันคือว่าออกมาตั้งอยู่หม้องนี้ไหมมันคือบ่มาตั้งอยู่นี่หัวมันไหม
อ๋อ
มันเป็นหยังยังมาตั้งอยู่นี่ มันคือมาอยู่จังซี่มันคือมาอยู่นำข้างบ้องซี่
ไปเกขาย
มันเป็นหยังนี่
มันไอ
สิออกแบบแนวใดนี่
ออกแบบแบบรถ ไอ รถสี่ล้อกลาง
ว่าสิเรากลางเขาก็เห็นเขาเฮ็ดมาคือยังบ่เป็นจังซี่มันค้างอยู่ตรงหัวมันหม้องหันมันน่ะ
แม่นบ่
คันนี้เป็นคันแรกบ่นี่จังได๋นี่เฮ็ดแนวนี้
คันแรก
คันแรกเลย มันสิขี่ได้บ่นี่
คนละแล้วคนละ ไม่ได้แล้ว
หมอมันสิขี่ได้บ่ครับว่าคาดว่านี่
ได้เนาะ
ขี่ได้จักมันสิแล่นบ่แล่นมันบ่นี่
ก็แล่นแล้วเนาะ
หัวนี่ออกเองเบิดบ่นี่หัวมันออกแบบเองบ่นี่
ก็
บ่ส่งหัวมันแม่ส่งหัวมันออกแบบเองเบิดบ่นี่
ขึ้นไปจังสันแหละ
ว่าเฮ็ดตามแบบสถาปนิกบ่หรือจังได๋
เฮ็ดคิดไป
บ่แม่นสถาปนิกนะครับออกแบบสถาปนิกเลยคิดพอจังได๋ข้อยก็เฮ็ดไปโลดแม่นบ่นี่
แม่น
แต่ก็ได้ยินแต่เขาว่าโอ้ยขนาดคิดเอาโลดเฮ็ดเอาโลดก็ยังงามซั่นดอกว่า
คือดาวน์โหลดแล้ว
<laughs> สร้างหล่อย ความคิดของซ่างหล่อยนี่เบิ่งเอาครับพี่น้องไอ้
ตายเป็นเบิด
รถ รถไอ้ เบิ่งส่วนมากทุกเจ้าสิเคยเห็นรถอีแตนนะครับสิเคยเห็นรถอีแตนมาครับหัวคูโบต้าครับหัวคูโบต้าหรือยันมาก็สร้างครับมันสิมาว่างอยู่หม่องนี้ครับนี่ <laughs> มันสิว่างอยู่ทางหน้านี่เบิดนะครับตรงมือเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ครับแต่ว่าคันนี้นะครับเป็นคันแรกของซ่างหล่อยเพิ่นออกแบบนะครับเพิ่นออกแบบเบิ่งที่ละครับนี่เป็นสูตรใหม่ครับสูตรใหม่ สูตรใหม่แต่ว่าจักสิเรียนไรบ่ได้ในปีนี้เพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดร่วมหัวกันกับซ่างมันโคกกอง <laughs> สองหัวคึดเด้ครับอยู่ในรถคันนี้สองความคึด <laughs> ซ่างมันโคกกองกับซ่างหล่อยบ่ต้องแค่หน่อย <laughs> ลองเบิ่งครับสองความคึด เพิ่นเซาขุดมันบาง 2-3 มื้อเพิ่นก็ฟ้าวมาซ่อมรถคันนี้ล่ะ <laughs> มัน คันนี้จอดปีที่เท่าไหร่ปีที่2หรือปีที่3แล้วนี่ ปีที่3 <laughs> ออกแบบ3ปีแล้วรถคันนี้ครับ ส่งเบิ่งเอาครับพี่น้องส่งมันหัวมันก็บ่ข้างคือหมู่เด้หัวมันสิอยู่แต่ข้างเบาะนะครับพี่น้องเอาเบิ่งเอาครับนี่ หัวมันอยู่ใต้เบาะเด้เบิ่งเอาครับรถโค้งของ4ล้อมันสิอยู่ใต้เบาะนะครับเบิ่งนะครับ เนี่ยเบิ่งทรงมันน่ะครับเบิ่งเอา สิเป็นคันแรกเลยครับเท่าที่เห็นนะครับเท่าที่ผมเห็นขนาดเขาเฮ็ดแถวสายอุดรขอนแก่นหรือทางโคราชกับเขาบ่ได้เอาหัวไว้แบบนี้นะครับ มันสิอยู่น้ำขางเบาะจังซี่นะครับนี่สิในระหว่างล้อกลางมันนะครับรถอีแตนคันนี้ นี่ว่าส่งรูปหัวต้นนี่ผู้ได้ขึ้นหัวให้
นี่ล่ะซ่างหล่อยครับซ่างหล่อย
ขึ้นโค้งเนี่ยขึ้นโค้งหัวมาตัวได้แน่ซี่มั้งน่ะ
นี่แล้ว
ตั้งแต่จากเสแน่ของซ่างเพิ่นเฮ็ดนั่นมันออกแบบนะ
นี่แล้วนี่แล้วนี่แมนเบิดนี่
แม่นเบิดนี่แม่นว่า
แมน
ซ่างหล่อยบ่ออกแบบนี่
แมนซ่างหล่อยออกแบบ
ออกแบบหัวมันนี่
แมน
โอ้ออกคือรถทั่วร์หัวมันไหม
เอ้ย
สุดยอดมันคือหัวรถทั่วร์เนาะ
ข้างหน้านี่นั่งรถฝนได้นี่
ซ่างหมดกองอายเลยแม่นวะ
เอ้ยอายเลย
<laughs>
เขาจะจอบถามเมืองอยู่นี่นะ
จอบทำเบิ่งหยัง
จอบถามเมืองรถคันนี้
<laughs> ว่ามันสิเป็นรถหรือสิเป็นหยัง
ย่ามได้สิขี่เมื่อบานหกกองเทือเขาว่า
<laughs>
เขาอยากเห็นนะ
ว่าโอ้อยากเห็นมึงว่า
แม่น
มันเป็นไหนที
เขาว่าก็สิไปลอกเลียนแบบอยู่เขาสิไป
อ๋อมันงามคือหัวละทั่วเลยเบิ่งก็งามคือจังหัวละทั่วล่ะ
แม่น อ่า
เออ
แล้วว่าเฮ็ดขึ้นหน้ารถ10ล้อนี่แล้วว่า
โอ้ฝีมือของช่างหล่อยมันบ่นี่
แม่น
กำลังขึ้นหัวมันวะ
แม่น
เออปีนี้ได้แล่นแท้มันวะปีนี้
ได้แล่นแท้ครับพี่นี่
แล่นแท้
แม่น
ขนาดสร้างทั้งหมดกองกองยังแพ้สร้างมันต้องแค่น้อยตามน้ำหาช่างหล่อยเลยมันวะ
แม่น
เฮือนเจ้าของบ่เห็นเลย
เพื่อจะกองเห็นเลย
เฮ็ดเฮือนช่างหล่อยพี่ล่ะติ
เห็นเลย
อาจารย์ใหญ่เนาะ
เอ้ยอาจารย์ใหญ่แล้ว
อาจารย์ใหญ่ช่างหล่อยอาจารย์ใหญ่ชื่อดังทรงชื่อเสียงโด่งดังเด้
แม่น
คนเพิ่นฝีมือดี
เนี่ย
<laughs> ผู้ใดสนใจรถอีแตน สร้างเฮ็ดมักหัวแบบใดสั่งได้เบิด
ตั้งแต่เบิด
เฮ็ดได้ทุกรูปแบบ ฝีมือ
เครื่อง4สูบ6 สูบ 8สูบได้เบิด
สร้างหล่อย 4สูบ6สูบ8สูบ
แม่น
ซ่อมได้ทุกประเภท
ได้ทุกประเภท
บ่ซ่อมในเครื่องบิน เพราะเครื่องบินบ่มีหม่องจอดถ้ามีหม่องจอดคือสิซ่อมได้
คือที่สอง
<laughs> คันมีหม่องจอดนี่แม่นบ่สร้าง ฮะ บ่คันมีหม่องจอดนี่ซ่อมเลยแม่นบ่เครื่องบินนี่ <laughs> เอาก็แม่น คันมีหม่องจอดนี่ซ่อมตัวเครื่องบินก็ได้เนาะเฮ็ดไหน <laughs> ครับช่างหล่อยออเซอร์วิสครับผู้ใดสนใจติดต่อรถหัวรถห้างนะครับคือพ่อช่างหล่อยจักเพิ่นเบอร์โทรยังดอกก็บ่ฮู้ยังมาถามเอารถเพิ่นอยู่บ้านหนองแคนน้อยตำบลมุขานี่ล่ะหมู่13 <laughs> มาหาเอาเองรถ <laughs> กับผู้ใดกันผู้ใดเบิ่งแล้วกันติดใจสนใจก็คอมเมนต์ไว้ให้เพิ่นนำแน่ว่าเออเพิ่นฝีมือดีอีหลีช่างหล่อยเคยซ่อมว่านั่นก็ว่าได้เด้อ <laughs> ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นำ <laughs> สายน้ำมันมันหัวป่ะ
หัว
เอ้ามันคือสิใส่อุยาอังซั่นนั่นน่ะ
เป็นอยู่ให้เด้
คือบ่ใส่สายใหม่เฮือนช่างหล่อยน่ะ
เลยเอาสายฟ้าใส่สายฟ้าเนี่ยเก็บเอาทาง
บ่คือบ่เอ้ามันเป็นเหล็กซุมันนั่นน่ะ
บ่เป็นอย่างนี่แหละแต่มา
เออ
สร้างบ่ว่างสิให้ช่างเฮ็ดให้ได้นี่
สร้างบ่มาเฮ็ดน้ำช่างหล่อยนี่บ่
แม่น แม่นมีแต่เราเฮ็ดให้เบิดนั่นแหละ
โอ้มีแต่ช่างหล่อยเฮ็ดให้แม่นบ่
แม่น
โอ้หัวรถนี่นะครับเบิ่งครับหัวรถเห็นบ่เวลาหัวอีแตนมันตั้งมันสิตั้งอยู่ว่างมันสิว่างอยู่ห้องหนาจังซี่นะครับมันจะบ่คือกับกัน
บ่ว่ามัน
รุ่นใหม่ช่างหล่อยมันกำลังเฮ็ดนะครับรุ่นใหม่มันกำลังเฮ็ดนะครับเบิ่งนี่ครับรุ่นอีแตน
รุ่นต่อไปปีแล้วนี่
ส่วนมากคันอีแตนมันสิออกมาตั้งหัวแบบนี้แหละเห็นสิตั้งแนวสิแต่ว่าคันเมื่อกี้เนี่ยที่เพิ่นกำลังออกสถาปนิกเพิ่นอยู่นั่นน่ะ <laughs> มันสิบ่คือกันกับหม่องว่างหัวมันนะครับหม่องว่างหัวมันสิบ่เป็นจังซี่ มื้อนี้ว่างงานบ่หัวหน้าไส้เอาจักก่อนเนี่ยลำจักก่อนลำก่อนผู้ไทยลำผู้ไทยก็ก่อนเอาจักก่อนบ่จักก่อนมึงนะ
โอ้ยเราบ่เป็น
เอาลองเบิ่งมันลำเก่าไหมบ่ลำเก่าไหมจักก่อนมึง
เก้าสิ
บ่ ค่อยเคยได้ยินเจ้าลำไหมม่วนม่วนไหมเราลองเบิ่งได้ไหมเฮ้ย
เราบ่เป็นเราไปหาก่อนไปหาก่อน
เอาลองเบิ่งจักก่อน <laughs> ครับผู้ไทยช่องเมก ผู้ไทยเพิ่นเป็นคนผู้ไทยทางช่องเมกได้นี่หัวหน้าไส้นะครับอ้ายไส้ใหญ่เพิ่นเป็นกำลังใจของช่างหล่อยคู่มือคู่มือคันบ่ได้มาหาช่างหล่อยใจสิขาดกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ
เพราะว่ารถห้างเด้
<laughs>
ห้างอยู่มา คำว่ามาห้างก็ว่ามาห้างแล้วรถห้าง
ครับครับนั่นแหละครับก็เบิ่งเอาครับคือหัวอีแตนนี่แหละเพราะว่ามันสิว่างอยู่แต่ทั้งหน้ามันจังซี่นะครับอันหัวเครื่องคูโบต้ามันนะครับ
เรา คงธรรมดามันผู้วินนะ
โค้งมันสิว่างแบบนั้นแต่ว่าคันเมื่อกี้นี่เพิ่นเฮ็ดออกแบบใหม่นะครับก็สิได้เบิ่งต่อไปนะครับอนาคตข้างหน้าครับมันวิ่งได้คันนั้นเดี๋ยวก็สิได้ส้มนำกันครับเดี๋ยวก็จังว่าสิลงคลิปให้จักอีกคลิปต่อไปนะครับ
12 เส้น จาก12 เส้นจากนี้ประมาณ12ต้องได้15 เส้น
ตัวที่อย่างออกเลย
โอ้ย12 13 12 13 4 15 6 7 7 ต้องให้มันเลื่อนจากรอนี่ออก5 เส้น
หลังลอยละ
แม่นจากแป้น หัวเจ้าที่ได้ตำ
ใส่ก่อสร้างเขากล้องจะมาเบิ่งสาธิตก็เบิ่งดูอันนี้มันเห็นไหม ไอ้เบาะมันจะว่ามันเลื่อนได้เฮ็ดดูเฮ็ดได้เฮ็ดแบบรุ่นใหม่บ่นี่มึงดู สาธิตลำมามวนจักบาทเด้อ
เอา
นี่ไง ออกจังได๋คือบ่คือหมู่เฮ็ดนี่มันบ่คือหมู่มันเฮ็ดจังไดเบิ่งเบาะมันน่ะ
โอ้มันกั มันก็ธรรมดานี่ละมันเลื่อนได้
มันตูดไปเด้ เห็นมันเดือนไรทั้งหมดนี่
แม่น
เอ้า
นี่แหละ
เห็นมันเดือนได้สิบ่เฮ็ดให้มันคือหมู่
มันบ่คือ
อ๋อพวงมาลัยมันได้ซั่นน่ะ
นี่พวกมันอะไรมันก็ ได้ล่ะ
เป็นหยัง
เนี่ย
เขาเอิ้นว่าเฮ็ดหยังมันนั่นน่ะ
โอ้มันปรับได้นะเวลาเขาขึ้นนั่งสินะขึ้นนั่ง
ว่า
ขึ้นนั่งมันก็ เวลามันแคบมันหยังเขาก็
อ๋อสิออกแบบสิออกแบบรถรุ่นใหม่เลย
แม่น
โอ
เวลาเขาสิขับเขาก็ปรับลงมาสิเห็นบ่ล่ะ
้ เอาคักเนาะ
เวลาเขาสิเอาเวลาเขาสิลงเขาก็เอาขึ้นจังซี่นะ
เอาผมบ่มักหยังมักหม่องตั้งเครื่องมันนี่ <laughs> มักหม่องตั้งเครื่องมันนี่ <laughs> ขั้นแรกที่เคยเห็นเลยนี่ของสร้างสถาปนิกสร้างลอยนี่กับสร้างมันกกล้องนี่
แม่น นึกไปเรื่อยๆ
โอ้ยเอา
มันก็คือหมู่นั่นแหละ
มองนี่นะ
แม่น
จังไหนคือสิมันคือหมู่มันเป็นเผ่าคือกันบ่
เขาคือกัน
บ่แม่นตำแหน่งมันอยู่น่ะแหม
มันว่าตำแหน่งอยู่มันก็สิ
มันบ่คือหมู่เนี่ยตำแหน่งอยู่ของมันน่ะเห็นมันน่ะ
มันก็คือหมู่นั่นล่ะยังมาถอยหลังมาอยู่ข้างหลังคือ
ฮะ นั่นมันอยู่เพียงล้อมันอยู่เพียงเบาะอันแหม เห็นมันคือหม่องใดแต่ว่าน่ะ คนมันสิบ่ตกลงมานี่บัดนี้
คนตกได้มีแนวปิดอยู่
เฮ็ดจังไดหม่องปิดนั่นเฮ็ดสีมึงดู หม่องใดเนี่ย
เฮ็ดบ่กลาง
หม่องใด
เฮ็ดบ่กลาง
บ่กลางหรือเหล็กปิดกลางเดี๋ยวนี้
เฮ็ดบ่ครับเฮ็ดบ่แล้วเฮ็ดโครงเหล็กซะก่อนแล้วก็จังมาเฮ็ดบ่ใส่
ใส่แบบไหน
ประมาณนี้แหละ
ใส่ประมาณจังได
ประมาณหลังเครื่องนี่แหละประมาณหลังเครื่อง
ประมาณนี้
เฮ็ดโครงเหล็กประมาณซ้ำนี้
ทั้ง
โอ้เล็กประมาณสักนี่สักนี่
นะ ตัวนี้ก็อีกบ่อหนึ่ง
นี่ก็บ่อหนึงมันได้ใส่
นี่บ่อหนึ่ง ไอ้มองนี้ยังมีเหล็กปิดบ่นี่
มองนี่ปิดตะข่ายปิดข้างหน้าปิดตะข่ายเปิด
ฮะ ตะไคร้เปิดมานี่
แม่น
กันคนตกไปนี่
บ่แม่นกันคนตกหรอกกันเลยล่ะ
เอา ก็กันตัวเพราะว่าหมองคนที่นั่งมันอยู่ซึ่งหมองคนนั่งได้เดี๋ยวนี้นี่
ว่างของว่างหยัง
วางของออกแบบมาแน่นี่สิปิดไปแน่นี่
แต่เฮ็ดเบาะพับอยู่นี่ เบาะพับเปิด
เห็นพอครับมันยังเติมน้ำมันเนี่ยมันสิเติมได้ด้วย
เอาก็เปิดเบาะพับบ่
เปิดเต็มบ่พับเฮ็ดทางเปิดไงเปิดทางนี้บ่
เปิดทางหน้ามานี่
เปิดทางนี้
แม่นเปิดมาทางหลัง
งานไปนี่ไปนี่
แม่น
อ๋อ ไอ้ตัวนี้อันนี้มันพิเศษกว่าหมู่บ่หม่องนี่ไหม นี่
เบิ่งเอา
บ่นี่แม่มันเป็นนี่มันพิเศษคือว่ามันพิเศษกว่าหมู่พิเศษแนวไหนนี่
ผู้ใดเราว่าพิเศษนะ
จักแล้วมันเป็นไงมันสิแห้งงูมันหลายคือหลายเส้นแต่ได้ผ่านมันน่ะ
โอ้เราใส่สามเส้นซื้อเพื่อมันซอยกัน
ว่า นั่นซอยกัน โอ้ย สถาปนิกสร้างลอยกับสร้างบันโคกอง <laughs> เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวมันแล้วแล้วเดี๋ยวผมสิลงให้เบิ่งอีกอยู่ดอกครับคลิป ตอนนี้ตอนมันบ่ทันได้แล้วสิให้เบิ่งความน่าสนใจของมันครับรถคันนี้มันพิเศษมากๆเลย <laughs> มันออกแบบพิเศษผู้เกียร์หยังล่ะแนวนั้น
ผู้เกียร์หน่วย
เกียร์ไหนมันแนวน่ะ
นิสสันบ่
นิสสันบ่
แม่น
แห้งดีบ่
เกียร์มันใหญ่นะ
เกียร์มันใหญ่ใหญ่ส่ำใด
แม่น กะนี่ล่ะซ้ำรุ่นของมันนี่ล่ะ
<laughs> โอ้
คือว่ามันสิแห้งนั่นนะ
แม่นบ่
แม่น
เออ
มาจากไหนเนาะ
นี่สั้นยังไง เวลาสิมั่งหมอลงมันต้องมั่งคานออก
เฮ็ดหยังมันบ่หั่นมึงจับขาขาดมันบ่
ไปเอาหมู
ฮะ
เอาตัด
เอ้าใส่ลูกหมูปลาขาดบ่เดี๋ยวนี้ หึ ใส่ลูกหมูปลาขาดบ่เดี๋ยวนี้
ลูกหมูลูกแมว
เฮ้ใส่ลูกหมูนั่น อุ้ยจะมาโหอะไร ลูกหมูสิมาปาดเหล็กได้จังไดมันจะขาดได้ไงลูกหมูปาดเหล็กไหม เฮ้ย โอ้ยสร้างรอยมีหอลูกหมูดิ ลูกหมูป่าเล็กว่าท่าน ใส่สร้างมันก็ว่างไหม ใส่ลูกหมูไหมมาเบิ่งดู
เออ
ใส่ลูกหมูนะมาเบิ่งดูเออเอาลูกหมูเบิ่ง
ไอ้เรื่องลูกหมูบ่ ว่ามันออกหรอบ่
โอ้ยก็จะเห็นลูกหมูไหม
ยังไม่ออกหรอบ่
บ่ใส่ลูกหมูนั่นใส่ก็เอิ้นลูกหมูน่ะ
ภาษาสร้างบ้านๆเฮา
โอ้อ่ะเฮ้อ โอ้ยก็เอิ้นใบตาดก็เอิ้นหินเจีย
โอ้ใบตัดพี่ใบตัดอยู่พี่
ฮะ
ใบตัดอยู่พี่ใบตัดนี่คือใบตัด
เอาก็เอิ้นหินเจียบ่มันบ่เนี่ยนั่น
เออเกียร์ก็ได้ตัดก็ได้
โอ้ยเขาโอ้ยเขาบ่ได้เอิ้นลูกหมู
ภาษาสร้างทั่วไป
โอ้วะโอ้ยคือว่าข่อยบ่เป็นสร้างเนาะ โอ้ย
แล้วแต่ผู้ซื้อนะ
โอ้
ฉะนั้นอะไรเอานั่นรถ
ย
แนะนำรถ
อืม
นะ
ใส่เจ้า
แต่การผิดประเภท
อย่างเขาเห็นมาจอเหล็กได้หรอ
โอ้ยข่อยจอพลาสติกเนาะ
โอ้เจ้าอะไรปีดกว่าพี่
กวนหน้าดัก
เที่ยงเทวัด
กวนหน้าดักเนี่ยมันแรกมา
โอ้ ระบบดีว่ะ โอนยังโอน
เอ๊ะ เอ๊ะ กวนหน้าดักเนี่ยมันแรกมามาลำ เอ๊ะ
ว้ายรอคำเนาะ
รอบคำกวนหน้าดักมา
สั่ง เออ เดี๋ยวก็ได้มือไหม เพราะว่าเขากินเขากินน้ำเขาเป็นแต่หิวแต่หอนแต่หิวเลย
ห่วย
แต่มันโคกล้องไหม
ว้า
อย่าออกสื่อออกเสียงนะ
เป็นตะลิตุนเนี่ย
หิวเขาหิวน้ำไปแล้วบัด
เอ๊ะตะลิตุน
สร้างบอกว่ากินเขากินน้ำบ่
เอ๊ะ
อย่าขันอย่าบีบอย่าขันผมหลาย บ่แม่นสมมักเสียนเด้
เอ๊ะ
เขาสิว่ามาส่งเนี่ย
มาหลังเข้า
ทีมงาน
หลังเข้าหลังเบส
เป็นไงมากกี่ว่าแบบนี้นุ่น ฮะ
ในการครับ
มันเคยเห็นบนรถแน่นี่นะ
คันเฮ็ดแล้วนี่งามครับนี่ครับสร้าง
งามอยู่
เพราะว่าเป็นหลายคันเราเฮ็ดงามครับ
มันบ่คือหมู เฮาเบิ่งน่ะมันบ่คือหมูเดี๋ยวนี้
รถหัวโซเฟอร์นี่
เอ๊ะ
รถเจ้าวะ
คุณเจ้าของรถในบ้าน
อ๋อ
มาติดตามสร้างเราซื้อ
โอ้มีการติดตามสร้างอีกต่างหาก
โอ้ยเราเฮ็ดงาม
เป็นครูคุ้มงานไว้ไงซะ
ผู้คุณคุ้มงามคุ้มโอ้เคยคือมาเห็นว่าเป็นตั้งแต่สร้างคุ้มแมคโครว่าหั่นบ่มันก็จะมาคุ้มสร้างความซ่อมรถอีแตนจังได๋เดี๋ยวนี้ฮะ เออเคยคุ้มแม้แต่สร้างแมคโครว่าหั่นบ่
โคกะลองเบิ่งแล้วลองเบิ่งอีแตนครับ
ว่าสิบ้านสิมาต่ออีแตนซั่นบ่ <laughs> เป็นไหนมันงามเนาะคือว่ากันซองมึงอยู่จังได๋งองแงงงองแงงอยู่จังได๋เฮ็ดเป็นอยู่พากันเฮ็ดเป็นอยู่มาเบิ่ง
เฮ็ดบ่เป็นแล้วบ่สู้จังว่าเบิ่งเล่าเบิ่งแล้วคันไหนก็คันนั้นเราเฮ็ดออกมางามอยู่
มัน งามบ่
ครับ
งามก็ว่างามแม่นบ่
งามสนใจติดต่อได้เด้อครับสร้างเราครับ
เออ
ประเภทรถ
ไปได้
ราคาถูกครับบ่แพงดอก
รุ่นล้อหลังเกี่ยวได้บ่นี่
แต่ แค่พันแค่ร้อยครับ
มันบ่ทันได้แล้ว
บ่นั่นเด้
อย่าไปค้ำมันหม่องมันบ่ทันได้แล้ว
ใช่
อืม
โอ้สิเปลี่ยนขาตั้ง
อืม
จับ
อืม พี่มาเบิ่งหม่องเขาเจ้ากำลังออกแบบพี่
ต่อกันอยู่นี่นะ
มาตีเบิ่งดูมันเป็นจังไดนี่เฮาเบิ่งมันบ่คือเด้นี่
เขาล็อกตัวนี้หนึ่งสองสาม
โอ้ ไอ้
เครื่องไว้โอ้
อืม
รอบนี้เจ้าถ้าเบิ่งเด้อมันบ่คือแต่ว่าแล้วม่านเจ้าถ้าเบิ่งคืองามแท้
เพราะ มันยืนตรงบน
หัวมันตัวเบิ่งที่มันคือบ่ค้างคือหมู่เอ้าหัวมันนั่นหัวมันเห็นมันคือบ่ค้างคือหมู่หัวมันคือมาอยู่จังซี่นี่หัวมันคือมาอยู่แนวนี้
โอ้รถตู้ว่าตัวนี้
หัวรถตู้มันก็บ่เกี่ยวกันหัวมันก็ต้องมาวางอยู่นี่
เอาเครื่อง
หัวมันต้องมาวางอยู่นี่
กลางเมื่อโอ้อะไรแม่กันเริ่ม
อัน นี้หัวมันมาวางอยู่หม่องนั่งนี่
เออ
บ่หลุดบ่
โอ้ยสิไปยม มันสิทับข้อกันกับตอนนี้แล้ว
เอานั่นทำไป
เออมัน
ความนิ่มของมันเนาะ
ว้ายมัน
เนี่ย
บอกว่าเฮ็ดแบบตูดหน้าตูดหลังได้เนาะ
ปั๊บเครื่อง
มันสิบ่ได้ยกกันบ่ไหมบ่ว่า
นกไหนมัน ยกใส่มัน
เอาขึ้นสูงกว่าเก่าให้เราอยู่สูงกว่าเก่านะ
ตัวใดเอกตัวนี้มันก็สูงบ่แห้งแล้ว
เครื่องอยู่นี่มันย่านมันจะ รำคาญหูแหม
หืม
จะว่าบ่ เครื่องมัน
อ๋อมันมีฝาปิดอยู่
เออก็สิบ่
มีพวกต้องทิปทอเก็บเสียงมัน